ชีวิตพลิกผันของทนายตั้ม ษิทราเบี้ยบังเกิด ทนายความชื่อดังที่สั่งสมประสบการณ์ความเป็นทนายมายาวนานหลายปี โด่งดังจากคดีหวย สามสิบ ล้าน และการปรากฏตัวตามหน้าข่าวดังๆอีกมากมาย ซึ่งหลายคนก็มองว่าทนายตั้มคนนี้สร้างกระแสให้ตัวเอง หวังเป็นบันไดก้าวไปสู่การอัปเกรดค่าทนายให้สูงขึ้นตามชื่อเสียง โดยมีสื่อมวลชนคอย support กระจายข่าวให้เป็นระยะระยะ ก่อนที่ทนายตั้มจะประสบกับชะตากรรมกลายเป็นผู้ต้องขังในคดีฉ้อโกง ที่กลายเป็นข่าวสะท้านสะเทือนวงการ เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษทางสถานีโทรทัศน์ช่อง พี พี ที วี เกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตไว้อย่างน่าสนใจมาก ตอนเป็นทนายใหม่ๆ มันก็ไม่ค่อยมีคนจ้างหรอกครับ ใช้วิธีทำให้คนรู้จักโดยการไปนั่งให้คำปรึกษาตามงานวัด สมาคมผู้สูงอายุ ซึ่งสมัยนั้นมันไม่มีเลยที่เป็นทนายความแล้วไปให้คำปรึกษาชาวบ้าน แต่พอเราทำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น เขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นทนายตั้ม เขาก็กล้าเริ่มที่จะขอคำปรึกษา ตอนนั้นผมดังแค่ในจังหวัดนะ คนก็เริ่มมาปรึกษาเยอะขึ้น เริ่มมีชื่อเสียง มันมีจังหวะและเวลาของมัน เมื่อถึงเวลาที่เราต้องออกมา มันก็ปฏิเสธไม่ได้ มันก็เลยต้องออก ทนายตั้มจะต้องออกไปลุยคดีหนักๆ เหมือนหวย สามสิบ ล้านอีกก็ได้ ซึ่งคนรู้จักทนายตั้มก็เพราะคดีหวย สามสิบ ล้านของคุณลุงจรูญ ลุงเขาก็ต้องหาทนายที่ทะเลาะกับตำรวจ ตอนนั้นตำรวจกาญจนบุรีก็ไม่เชื่อเขาเลย ตอนนั้นคุณลุงจรูญเขาก็เคยได้ยินเรื่องของผม ที่ไปฟ้องร้องกับตำรวจ แปด คน เรื่องคนขายลูกชิ้น ตอนนั้นเราสู้คดีจนชนะ ลุงเขาเห็นก็เลยเลือกทนายตั้มมาช่วยทำคดี สามสิบ ล้าน คนเป็นทนายใหม่ๆก็จะไม่มีใครเชื่อถือและไม่กล้าจ้าง ตอนนี้คนก็รู้แล้วว่า ผมว่าความในคดีหนักๆมา คนก็มั่นใจ ซึ่งคนเป็นทนายใหม่ๆมันก็ลำบากทุกคน ไม่มีใครสบายมาตั้งแต่ต้น คนเป็นทนายความมันก็ต้องช่วยลูกความ ไม่ว่าลูกความจะผิดหรือจะถูก เราเป็นทนายความของเขาแล้ว เราก็ต้องช่วยให้เขาได้ประโยชน์มากที่สุด เราก็ไม่ต้องกลับจากผิดให้เป็นถูก เราแค่ทำให้เขารับโทษน้อยลงก็ได้ เช่น คนคนนี้ทำผิดมาเรื่องฆ่าคนตาย เรารู้อยู่แล้วว่าทำอย่างไรให้เขารับโทษน้อยลง เช่นเยียวยาผู้เสียหาย ให้เขารับสารภาพและเอาพยานอื่นๆมาแถลง มีคุณงามความดีอะไรมาบ้าง หลังจากที่เขาจะต้องติดคุก ยี่สิบห้า ปี อาจเหลือแค่ สิบ ปี อันนี้พี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเหมือนกันนะ ไม่ใช่เราเห็นว่าเขาผิดแล้วเราจะไม่ทำเลย ไม่ช่วยเขาเลย ทนายต้องช่วยรักษาประโยชน์ของลูกความให้ได้มากที่สุด ผมว่านะทนายทุกคนต้องช่วยทั้งคนดีและคนไม่ดี เพียงแต่ว่าคนไม่ดีเราก็ช่วย อย่าไปกลับจากขาวเป็นดำหรือดำเป็นขาว เราก็ช่วยเขามีโอกาสที่จะกลับตัวได้ดีกว่า รูปแบบการทำงานของผมมันไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ตอนที่ทำคดีหวย ผมน่าจะเป็นคนแรกๆ ที่เป็นคนเอาเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องสื่อมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ตอนนั้นทนายเก่าๆเขาก็ออกมาบอกว่าเราเอาหลักฐานในคดีมาเปิดเผยเดี๋ยวก็แพ้ สรุปว่าผมชนะสามศาลเลย ผมชอบอะไรที่มันท้าทาย อะไรที่มันยากๆ อะไรที่คิดว่าคนอื่นทำไม่ได้ เราก็อยากทำ เคยเห็นทนายคนหนึ่งเขาให้สัมภาษณ์ว่า เป็นทนายน่ะมันไม่รวยหรอก อย่างทนายตั้มจะรวยขนาดนี้ได้อย่างไร อยากจะบอกเหลือเกินว่าลูกความเขาต้องจ้างคนที่มีความเชื่อมั่นมากกว่า เราเรียกเท่าไหร่มันอยู่ที่การตกลงกัน มันแตกต่างกันอยู่แล้ว ทนายที่ทำคดีง่ายๆแล้วแพ้ และทนายที่ทำคดียากๆแล้วชนะประสบความสำเร็จ ตอนแรกๆอาจจะไม่มีคนจ้าง เราก็ช่วยเหลือคนไปก่อนเยอะๆเลย ดราม่าจริงๆแล้วมีมาหลายครั้งเลย อย่างแรกเลยที่เราผ่านมาได้ เราต้องมีสติ คนที่เคยผ่านทัวร์ลงใหญ่มาแล้ว เขาจะทำอยู่แค่สองอย่างคือ หนึ่ง สังคมไปทางไหนเขาจะไปทางนั้น ส่วนสองก็คืออยู่เงียบๆ ของพี่เลือกอยู่เงียบๆดีกว่า อยู่อย่างเงียบๆสงบอยู่กับครอบครัว ถ้าเกิดว่าพูดในเรื่องความดังนะ เราก็เคยเป็นทนายที่ดังมากๆไปแล้ว เราก็ประสบความสำเร็จชนะคดีใหญ่ๆไปแล้ว ทุกวันนี้เอาพูดความจริงกันเลย ตอนนี้มันเกินฝันแล้ว อยากอยู่อย่างสงบ อยากอยู่กับครอบครัว อยู่บ้านทำกับข้าวเล่นเกมกับลูก มากกว่าไปสู้คดีหนักๆ หรือไปรบราฆ่าฟัน เพราะพวกนั้นถ้าเราออกไปทีหนึ่ง เราก็มีคดีเพิ่ม อย่างเราไปแถลงเราก็โดนฟ้องกลับมาแล้ว อย่างตอนคดีครูปรีชาเราออกไปทำคดีมันใหญ่มากใช่ไหม ทนายเขาเปลี่ยนมาสู้กับเรา หกถึงเจ็ด ชุดนะ แต่เราก็ไม่กลัว ตอนหวย สามสิบ ล้านมีการมาร้องเราที่สภาทนายความเป็นสิบสิบเรื่อง แล้วก็ดำเนินคดีเรื่องหมิ่นประมาทมาอีกสิบคดี ตอนนี้ก็ไม่อยากไปมีปัญหาเรื่องใหญ่ๆแล้ว เพราะว่ามันเหนื่อยแล้ว ขออยู่สงบสงบดีกว่า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ